สวัสดีจ้าพวกหล่อน วันนี้นะจ๊ะเจมีสาระนิดนึงแหละ เจเอา5เหตุผลมาบอกว่าทำไมแกควรจะซื้อไอดีโอ สาทรวงเวียนใหญ่นะจ๊ะข้อแรกเลย นี่ห่างจากรถไฟฟ้าวงเวียนใหญ่140 เมตร แกเอ้ยเดินสบายมาก เดินไปสบายๆอ่ะเจเดินให้ดู เนี่ยเดินไปยังไม่ทันอะไรเลยอะไรยังไงถึงแล้วจ้านี่เนี่ยจ้าแค่นี้เองเดินเข้าสบายๆข้อ2นะ location ดีงามดีงามยังไงใกล้แหล่งสาธารณูปโภคเยอะแยะไปหมด ไม่ว่าจะเป็น ห้างสรรพสินค้าหรือตลาดเซเว่นมีพร้อม โรงพยาบาลชั้นนำไม่ว่าจะเป็นเซนต์หลุยสมเด็จพระปิ่นเกล้าอะไรอย่างนี้สถานศึกษากรุงเทพคริสเตียนจุฬาลงกรณ์ก็ใกล้อยู่ไม่ไกลมากข้อ3ครบครันด้วย facility เยอะแยะไปหมดไม่ว่าจะสระว่ายน้ำเอ่ยฟิตเนสเอ่ย co-working space เอ่ยครบมีส่วนเล็กๆเบาๆให้ด้วยนะอันนี้ที่ปั่นจักรยานในน้ำแกฉันไม่เคยเห็นที่ไหนเลยอะดีๆอะฟิตเนสก็หรูหราอลังการเครื่องเล่นเยอะโดเยอะกว้างโปร่งฉันชอบมากฉันบอกเลยตรงนี้ ต่อไป อะไรมีฟิตเนสอะไรมีซาวน่าแบ่งแยกด้วยนะชายหญิง ฉันชอบมาก co-working space ก็มี2ชั้นนะกว้างกว้างใหญ่โตจะมานั่งทำงานข้างบนก็ได้ข้างล่างก็ได้มีปิดส่วนเล็กๆส่วนจิบจอยมีอยู่หลายๆชั้น ก็สบายๆเดินมาสนุกสนานคุยกับต้นไม้คุยกับนกบ้างชีวิตก็จะดีแบบนี้ถ้ามาอยู่ที่นี่เป็นไงล่ะ facility ครบไหมฉันก็ว่าครบนะ ใครว่าไม่ครบเอาปากกามาวงสิวงใหญ่ๆเลยนะวงให้ดูวงว่าเป็นยังไงฉันว่ามันครบมากข้อ4โปรโมชั่นตอนนี้ดีที่สุดเพราะว่าอะไรฟรีเฟอร์นิเจอร์ครบฟรีค่าโอน3รายการแล้วตอนนี้5เลยข้อ5เลย unit เหลือ5 unit สุดท้ายแล้วจ้ะราคาก็โทรสอบถามได้ที่ The Agent เลยจ้ะ จ้า